สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดตุลานะคะสิบเจ็ดตุลามื้อนี้มื้อออกพรรษามื้อวันพระใหญ่กับพี่น้อง แม่ไฝอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์นะคะตอนนี้หมอลำเฮาเดินทางมาฮอดแล้วค่ะ เมื่อวานเฮาหยุดมื้อหนึ่งนะคะวันที่สิบห้า สิบหกเฮาหยุด แล้วก็ออกเดินทางตั้งแต่หกทุ่มนะคะมาถึงบึงกาฬประมาณตีสี่กว่าๆนะคะ เดี๋ยวแม่ไฝจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสถานที่ทำการแสดงค่ะ โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์นะคะ ผลกันนั้นแพ้นอนเปเถลืออยู่ผลเพิ่นขับรถเมื่อย นี่ค่ะเวทีหมอลำกำลังลงตั้งนะคะฟังตรงขาม ขามกำแพงไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยค่ะพี่น้องเป็นงานออกพรรษาจังหวัดบึงกาฬนะคะ งานออกพรรษา งานอีหยังล่ะซื้องานยาวๆแม่ไฝจำบ่ได้แต่แต่ซื้อโรงเรียนเนี่ยกับแม่ไฝก็เกือบมันจำบ่ได้ค่ะโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์นะคะ เอิ้นง่ายๆโลดว่างานออกพรรษาโลดเนาะพี่น้องเนาะ งานออกพรรษาจังหวัดบึงกาฬนี่แหละค่ะ เพิ่นบอกว่าหมอลำชมฟรีค่ะจัดโดยอบจจังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้อง มีระเบียบวาทศิลป์แล้วก็หมอลำเสียงวิหค เพิ่นบอกว่าระเบียบเล่นไปแล้วนะคะช่วงแลงก็สิมีสินค้าขายนำริมฝั่งโขง โอ้ยแม่ไฟอยากไปย่างเดี๋ยวพุ่นล่ะช่วงค่ำๆนี่ค่ะเวทีเขากำลังลง กำลังตั้งเวทีนะคะ โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อค่ะ โรงเรียนใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ทำการแสดงวันนี้ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร น้องอาอายศักุณาพร พร้อมด้วยทีมงานพระเอกนางเอกสองร้อยกว่าชีวิตนะคะ นางเอกแพรวธิดา พระเอกโอฉลองชัย อีกหลายๆศิลปินพี่น้อง ปีนี้พระเอกนางเอกเข้าหลายแห้ง มีแต่รอๆสวยๆค่ะ อันนี้เป็นรถตู้ลำโพงค่ะพี่น้องรถตู้ลำโพง รถคอนวอยปีนี้ก็มีแต่สติกเกอร์สวยๆรอๆค่ะพี่น้องจ้าคุณน่ะ รถคอนวอยมีแต่คันสวยๆ พี่ๆคอนวอยผู้อยู่เบื้องหลังนะคะผู้อยู่เบื้องหลัง ของแต่ละวันถ้าไม่มีพี่ๆคอนวอยก็ไม่มีเวทีให้เราได้แสดงนะคะ หัวหน้าผู้นำทีมงานเฮาเพิ่นให้ความสำคัญทุกแผนกเด้อพี่น้อง บอสนกเขาจะให้ความสำคัญทุกแผนกไม่มีเขาก็ไม่มีเรานะคะ รถคอนวอยมีแต่คันสวยๆเด้อปีนี้เด้อพี่น้อง เกือบยี่สิบคันค่ะยายไฝนับมือหนึ่งเกือบยี่สิบคันค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่คันสวยๆคุณน่ะหัวหน้าข่อยยิ้มย่ามย่ามอยู่คุณ หัวหน้านกพงศกร โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิจิตรอำนวยศิลป์เด้อพี่น้องเด้อนั่นนั่นงานปั่นสู่ งานปั่นสู่ นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬนะคะ งานปั่นสู่ นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร พร้อมทีมงานแสดงกันคืนนี้ค่ะชมฟรีค่ะพี่น้อง มาม่วนนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง บาดเอ้ยได้มองกลางเต็นท์ไป <laughs> เออ ทางหลังคุณแม่นบ่ จ้า ว่าแต่ได้กลางบ่นั่นดอก ผู้ดูแลเต็นท์ให้แม่ไฝน้องสมบัติ เราดูแลแม่ไฝมาสองปีแล้ว เต็นท์ก็กางเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อันนี้ครัวค่ะครัวครัวครัว มาพอครัวแล้วบัดนี้พี่น้อง สวัสดีจ้า หลาคำแพงมันเต้นแม่บ่นี่ มันเต้นแม่บ่
สิแม่นติ
คืออยู่ไกลครัวคักแท้
แม่นล่ะเพราะรถมันอยู่นี่
อืม มันอยู่ติดครัวคักแท้เนาะฮะนี่เนาะ
บอกมันใหญ่
บรรยากาศค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ไฟสิไปดูแลเรื่องเต็นท์ก่อนเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องค่ะซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามด้วยนะคะ บรรยากาศการตั้งเวทีค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ไฟลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย